3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel นะคะ วันนี้เรามาดูประวัติย่อๆของน้อง คุณพระกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย คือยังไงคะคุณพระมีความสุขมากเหรอคะ อูท่านอนคุณพระนะคะ ทุกคนดูค่ะคุณพระนอนอย่างมีความสุขมาก โอ้โหเหยียดกายมาก คุณพระคือบิดขี้เกียจอะคุณสตังฟู คุณสตังฟูไปไหนคะ โอ้ยควร ซื้อที่ขนเล็บให้ตังฟูดีกว่าไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง พอแค่นี้บ้านรกพอแล้ว
อ๋อพี่เหน่งเขาไม่ให้นะพี่เหน่งเขาบอกพอแค่นี้บ้านรกพอแล้ว
ขวดแค่ตรงนั้นอ่ะพอแล้ว
โอ้ควร ดินเปิดเลย ถ้าสมมุติว่านักเรียนคุณหนึ่งเห็นนะคะนักเรียน ตอนนั้นคุณหนึ่งอยู่ม.4/1 หรือว่าโรงเรียนเอกชนชื่อดังในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะแล้วเราได้ทำโครงงาน เกี่ยวกับโต๊ะพัดลมใช่ไหม ไม่รู้ว่าเด็กๆจำได้ไหมถ้าเด็กๆจำได้ว่าเด็กๆเข้ามาทักใต้คลิปนี้ด้วยนะคะครูจะบอกว่าครูยังเก็บไว้อยู่เลยนะที่พวกหนูทำมานะคะสมัยนู้นนะนานแล้วหลายปีแล้วนะลูก
เข้ามาทักหน่อย
เห็นไหมครูยังเก็บของพวกหนูไว้อยู่เลยก็หนูไม่ได้เอาไปใช่ไหมคะ
รถก็มีนะ
และที่นั่งล้อรถของโครงการของโครงงานใครก็ยังอยู่นะคะที่นั่งล้อรถก็มีนะลูกครูเก็บเอาไว้หมดเลยเดี๋ยวใครแวะผ่านมาสระแก้วก็แวะมาทักได้นะคะนี่ครูยังเก็บของหนูไว้อยู่เลยเห็นไหมคะลูกแล้วก็ครูหนึ่งคิดว่า ครูจะไปทาสีนะคะเดี๋ยวทาสีแลกเกอร์เดี๋ยวให้อากาศมันดีๆกว่านี้ก่อนนะคะช่วงนี้งานเยอะมากเลยเดี๋ยวครูทาสีแลกเกอร์อะไรเสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวครูจะมาอัปเดตให้ดูนะครูยังเก็บของพวกหนูไว้อยู่เลยนะคะดีใจไหม เข้ามาทักในใต้คลิปนี้ได้นะคะเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะลูกนะโอเค วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะมาอัปเดต น้องแมวนอนอยู่เห็นไหม คุณพระ หลายคนสงสัยว่าทำไมคุณพระถึงชื่อคุณพระใช่ไหมคะจริงๆแล้วตั้งชื่อแมวคนเนี้ยตัวเนี้ยนะคะชื่อคุณพระเพราะว่า ตอนที่น้องมาเล็กๆเนี่ยนะคะแม่บอกว่าพระที่วัดเนี่ยนะคะเขาไปบิณฑบาตมาพอไปบิณฑบาตมานะคะแล้วเขาเห็นน้องเนี่ยตัวขนติดเต็มเลยคือขนติดกาวเต็มเลยนะคะเขาเห็นบ้านเราอะชอบแมวเขาก็เลยเอามาฝากให้เราเลี้ยง แล้วเราอะก็ไม่รู้ว่าเราจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรก็คือพระเอามาให้ใช่ไหมคะเราก็เลยตั้งชื่อน้องว่าคุณพระเลยเราก็เลยเรียกชื่อน้องคุณพระตั้งแต่นั้นมาชื่อเต็มๆก็คือชื่อคุณพระช่วยนะคะแต่ว่า คือน้องก็เนี่ยตอนน้องออกมาไม่คิดหรอกว่าจะแสบขนาดนี้นะคะจะแสบขนาดนี้นะคะจะแสบขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ดื้อซนมาก ตอนนั้นต้องค่อยๆเอาน้ำมันนะลูบกาวออกให้น้อง แล้วก็น้องก็โตมาเป็นแมวที่น่ารักนะคะ แสบนิดๆ
นี่ก็เป็นประวัติย่อๆของ คุณพระจอมแสบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ